แปะหงวน
แปะ
แปะหงวน
พอดีพอดีเราติดภารกิจ
เข้าเทียบทุนแล้วครับชิงที่สาม
พอดีเรายังไม่ตื่นเลยต้องให้ท่านไปกันเอง ครับเทียบทุนแล้วน้องเอิร์ธ
เจ้าย่ามณีนาวาอยู่ในร่องน้ำแดงครับพี่น้อง
ครับ
ส่วนรุ่งสุริยานั้นอยู่ร่องน้ำน้ำเงิน
ไอ้หนุ่มติงนางรุ่งสุริยาเรือดีจากจังหวัดหนองคาย
ออกมาแล้ว
ไอ้หนุ่มหนองคายใส่มาแล้วครับในนามรุ่งสุริยารุ่งสุริยาจากจังหวัดหนองคายจะทำได้หรือไม่ได้ครับใส่เสื้อสีน้ำเงินจำได้ใส่เสื้อสีน้ำเงินจำได้นะคือรุ่งสุริยารุ่งสุริยาภายแรงจะแซงหนีรุ่งสุริยาภายแรงจะแซงหนีหนีพ้นไม่พ้นหนีผ่านไม่ผ่านเจ้าย่ามณีนาวาเทพมงคลจากสปปลาวไอ้หนุ่มสปปลาวไล่บทไล่เบียดและขยี้ตีตึงมาและขยี้ตีตึงมาดูสิว่าไอ้หนุ่มสปปจะไล่บี้ได้หรือไม่
ใช่ไม่ใช่มันคนไทยเหมือนกันลูกพี่อ่านไว้ไทยใส่ไทยไทยใส่ไทยลงน้ำแดงเจ้าย่ามณีนาวาจากอุดรกัมพวาปีสวนลุงสุริยาสวนลุงสุริยาจังหวัดหนองคายอ่านไว้ไทยใส่ไทยไทยใส่ไทยเพื่อนบ้านสปปลาวไม่เกี่ยวนั่งเคี้ยวที่เขตล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าย่ามณีเจ้าย่ามณีเทพมงคลกบเลยไปลุงสุริยาหมดไม่หมดหมดไม่หมด
ว่าแล้วน้องลุ้นเจ้าย่าจะแซงเจ้าย่า
จะแซง
เจ้าย่า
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 จะแซง
เข้า
แซงได้หรือไม่ได้
ได้ลุง
พี่น้อง
ได้ลุงสุริยามาลำเดียวคุ้มทั้งงานเลยว่าเฮ้ยงาน
พี่น้องครับถ้าเรือคู่นี้มันตบมือให้เทศบาลเมืองเลยหน่อยเร็ว
ลุงสุริยางานนี้มาลำเดียวมันทุกเที่ยว
โอ้โห
ลุงสุริยาพายเอามันขอบคุณฝีพายลุงสุริยาครับ ขอบคุณผู้จัดการเรือขอบคุณเธอยังทีมเรือเจ้าย่ามณีนาวาครับ
กรรมการตัดสินให้เรือที่ชนะได้แก่เรือ
เรือ
เจ้าย่ามณีนาวาเจ้าย่ามณีนาวาเทพมงคลเป็นเรือชนะครับ
ครับปรากฏว่าเรือในร่องน้ำแดงครับเจ้าย่ามณีนาวาเทพมงคลก็เป็นเรือเอาชนะไปได้ครับเดี๋ยวไปดูเที่ยวสลับกลับสายน้ำกันครับท่านผู้ชม
อย่าลืมอย่าลืมนะพี่น้องเรือพายสองในสามเที่ยว
ครับ
ถ้าเที่ยวสองกลับมาเอาชนะต้องพายชิงดำเที่ยวที่สาม
ใช่